สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรายการ Dirty Gamer แล้วก็มาอยู่กับผมนาย Dirty Gamer แล้วก็อยู่กับใครบ้างครับ กูไม่รู้นะฮะ
กับใครหยกครับ
โอเคครับหยก เอ็ม จี ที เอช อะไรไม่รู้นะฮะ แล้วก็บิวบิวปะ
แคนออนนะแคน
เออ
แล้วก็ใครคนนึงครับ
ฮะใครเหรอ
ใครอีกคนนึงอะ
ใครวะ
เอา
ใครวะ
มึงเหรอ
เออกูเอง
ไอไก่นะฮะ โอเคแค่นี้
ฮะตามตามท้าตามผมมา
ไฟฉายก่อนเปลืองไฟ
นำพาไปเก็บหาข้าวหมานะ
ใครวะ
ครับ
เอาแล้วจะคนได้ยังไงอ่ะ
มาครับเราเราไปเก็บชามข้าวหมามากินกันดีกว่านะครับบ้านเราไม่มีอะไรจะครับ
ฮะ
โอเคครับ
อ่าฮะ
ใครวะ
ถ้าเกิดมันกรีดขนตุดลุกขึ้นมากูวิ่งคนแรกนะครับผม
นี่ทางนี้อยู่นี่
เราจะคนได้ยังไง
นี่ไงข้าวหมาเจอแล้ว
เฮ้ยชามข้าวหมา
เอ้ยเย็ดเป็ด
เอ้ยอะไร
เย็ดเป็ดเย็ดเป็ดเย็ดเป็ด
เฮ้ยตามมาตามมามาอันอันที่สองเร็ว
เย็ดเป็ดเย็ดเป็ด เย็ดเป็ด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 โอ้ยเย็ด
นี่ทางนี้
เอ้ย
เป็ดเย็ดเป็ดเย็ดเป็ด
อุ้ย
เฮีย
แล้วมึงจะแยกกันทำมะเขืออะไรเนี่ย
เอ้ยกูกูตามใครไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยพี่เจมส์จะนี่ไงเล่นด้วยกันยังไง
เฮ้ยใครใครไม่รู้เทนทบี้เนี่ย
เฮ้ย
ใครเรียกตัววะ
เฮ้ย
กูตามใครอยู่เนี่ย
เฮ้ยมาตรงชามข้าวหมาอันแรกเร็ว
เออมาตรงชาร์ปเข้ามาแรกก่อน
นี่ พี่อยู่นี่พี่กระโดดอยู่พี่กระโดดอยู่
โอเคผมก็
ไอ้แดง
เฮ้ยมามาตามมาตามมาออกไปทะเลกันดีกว่าปะ
กระโดดครับ
ตาม
ครับ
เราจะไปล่องเรือสงขลา
มาตรงนี้ตามพี่มา
อ๋อกูกูตามพี่หยกละอ่ะ
เชี่ยแม่งหลอน
ตามพี่หยกไปก็ได้แล้วกันพี่หยกกับดวงดีสุดแล้วในการเจอเทอราปีอ่ะ
กระโดดอยู่ที่เนี่ย
เฮ้ยเจออันที่สองแล้ว
อ้าวเฮีย กล้วย
เอ้ยกูไม่กล้าเก็บว่ะ
เอ้ยเย็ดเป็ด
เฮ้ยเหี้ย
สองอันแล้ว
เย็ดเป็ดเย็ดเป็ดกูไม่มองกูไม่มองกูไม่มอง
ก็ตามมาแล้วก็ตามมา ตามมา
เอ้ยมันไม่ได้มีความหลอนเฮียอะไรเลยในของตรง
เดี๋ยวมึงจะรู้ไม่ได้มีความ
ไอแม็กมันอยู่ที่ Slender Man ครับ
มีด้วยเหรอมันเทเลทับขี้ไม่ใช่เหรอครับ
เออ Slender บี้นั่นแหละ
อ้าวเดี๋ยวคุณจะได้เจอครับผม Slender Man อ่ะ
มันน่ากลัวจังวะ
เย่
น่ากลัวอะไรน่ารักพี่ผมว่า
เฮ้ยเราไปเล่นเราไปเล่นเราไปเล่นของจริงดีกว่าไหมนี่มันเอิบเกินอ่ะ
เออ น่ารักออก ฮะ
เราไปเล่นของจริงดีกว่าไหมนี่โคตรเอิบอ่ะ
เอา เอา
ของจริงเลยวะ
มันจะ versus กันเว้ยจะจะให้พี่หยกตามฆ่าเรา
ของจริงอ่ะ ไอ้ที่แม่งมืดๆอ่ะแบบโคตรมืดแหละแบบไม่เห็นอะไรเลย
แบบแบบ
เอาเอา
ไม่ไม่เอาดีกว่าครับอันนี้อะไรดีแล้วครับ
เฮ้ยยังไง
ทำไมหน้าพี่ยกเกียนจังวะ
หืม
ได้
โอ้ใส่หมวกลายเสือเดี๋ยวดู
หยอกปะ
moonwalk โชว์ moonwalk โชว์นี่
กดซิปวิ่งนะจ๊ะเด็ก
รู้รู้ครับรู้ครับดูฮาร์ล็อกเกอร์เล่นมาแล้วผม
รู้รู้ก่อนเกิดแล้วครับกดชิปวิ่ง
ๆว้ายเหี้ยมาเอาให้
โอ้ยเย็ดเป็ดเย็ดแม่พ่อ
เออ
มา
เลยเอ้ยเย็ดเนี่ยโอ้ย
รอกูด้วย วงแตกอีก
เกียร์หมาเกียร์หมาเกียร์หมาเฮ้ย
ตามมานี่ตามมาทางนี้
อะไรวะ มาแล้ว
เฮ้ยมันตามเราอ่ะมันยืนตาม
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเย็ดเป็ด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 
มาแล้วมาแล้ว
ตามมาน่ะ
เย็ดเป็ดอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตามเปล่าตามด้วยตามด้วยตามด้วย
มาแล้ว
โอ้ย
ใครเดินนำวะ
ทุกคนกระโดดขึ้นเขาตัวไปตัวมัน
พี่หยกหันหลัง
โอ้ย
มาเลย
ขึ้นภูเขาเดี๋ยวมันจะได้ตามลงมาได้
โอ้ย
เออเราเชี่ยวชาญนะครับเราเป็นลิงภูเขามาก่อนครับ
โอ้ย โอ้ยเย็ดเป็ดกูขึ้นไปรอดเฮ้ย
เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยสุดสุด
กูไม่หลุด
กูสุดแล้วสุดแล้วไอ้เหี้ยแม่
โดด
ไอ้
งกู
วิ่ง
สุด
เข้ามา
ตาย
มันขึ้นได้ด้วยเหรอวะ
ขึ้นได้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงกูจะขึ้นมาทำเผือกอะไรเนี่ย
ตาย
เฮ้ยมันตาม
ใครเนี่ย
ตาย
หลอกมาแล้ว
ใครอยู่
ตายโดนคิดโดนคิด
เฮ้ยเหี้ยมันตามมากูลงแล้วกูลงแล้ว
เนี่ยใครเนี่ยที่โดด
โอเค
ลงแล้วตามไปดูนะ
เออ
รู้สึกว่ามาตามไอ้บิวนะฮะ
ลงแล้ว บิวด้วย บิว
เย้กูรอดแล้ว
ไอ้หวังไอ้ชิบหายเลย
เฮ้ยใครอยู่ข้างหลังกูอ่ะ
กูไม่รู้กูอยู่คนเดียว
นี่นี่ไง
เฮ้ยกูก็อยู่คนเดียวไอ้เจมส์เจมส์มึงอยู่ไหนเจมส์
มึงอยู่ตรงไหนกูอยู่ตรงภูเขาอะเออภูเขาอะ
กูอยู่กับพี่หยกว่ะ โชคดีเราอยู่สองคนพี่หยก
เอ้ยเรารีบไปทำภารกิจกันบิวเดี๋ยวจะตายอ่ะ
ฮะ
ทำภารกิจทำภารกิจก่อน
เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะ
โอเคครับ กูอยู่ภูเขาอะต้นไม้ใหญ่อู้เย็ดเป็ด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 
โย
เฮ้ยกูอยู่คนเดียวอะกับความอ้างว้าง
เฮ้ยตอนนี้ไม่มีใครคิดเลยว่ะได้ว่ะ
ในเวลา
เฮ้ย
เฮ้ย
สยองขวัญอย่างเงี้ย
อุ้ยเย็ดเป็ดเย็ดเป็ดเย็ดเป็ดเย็ดไก่มองไกลๆไก่เย็ดเป็ด
เนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
โอเค
กระจัดกระจายครับใครเจออะไร
ผมบอกว่าผมอยู่ตรงไอ้เนี่ย
อันนี้
เก็บนะครับ
นอนฮะ
เฮ้ยมันหว่าเวนะเว้ย
ว้าวเอมากครับโอ้ย ตรงนี้กูวิ่งตามไปบิวไปดีกว่า
เว อยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยนี่มันป้ายบอกนี่หว่า
อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่หน้า
ป้ายอะไรอ่ะ
เฮ้ยพวกคุณมาตรงภูเขากันหน่อยดิตากล้องตากล้องอยู่นี่ครับตากล้องตากล้องอยู่นี่ครับ
ภูเขา เห็นคงวิ่งเข้า
ตากล้อง
อุ้ย
ป่าแล้ว
อยู่ไหน
เย็ดเป็ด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 เย็ดไก่มองไกลๆเห็นไก่เย็ดเป็ดโอเค
ใช่ เจมส์เนี่ย
แล้วเซเลทับบี้มันตามใครมาวะเนี่ยเดินไปต่อ
ก็ไม่ไป
ไม่รู้ไม่ใช่กูอะ
เจมส์อยู่ไหนอ่ะ
มันจะตามคนคนหนึ่งอ่ะมันจะตามหนึ่งคนเอ้ยเว้ย
เอ้ยผมเจอ ชามข้าวหมา
ไม่มา
เยี่ยม
เจอแล้วอันที่สาม
ผมเจอแล้วครับเหมือนกัน
ถามมาแล้วครับ
เอาพี่หยกกันน่ะอันนี้พี่หยกเหรอ
อ้าวเอานี่ใครเนี่ยผมผมผมกระโดดตึ้งตึ้ง
อ้าวอันนี้ผมกระโดดน่ะ
ไม่ครับ
โอเคครับ
อ้าว
พี่หยกนะพี่หยก
<laughs> อุ้ยยึดยึดยึด
ไปเจมส์ไปด้วยกันเจมส์
ไปไปไปเราไปลอยตูดกันฮะ
พี่หยกโดดดิพี่หยกโดดดิ
ไป
โดด
อ่ะใครนำใครนำให้เจมส์นำ
โอเค ด้วยกันหนึ่งคน
กูนำนะโอเคตามกูให้ทันด้วยอุ้ย
เชี่ย ไอ้เหี้ยนี้
ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยแม่งสึกตามพี่หยกมาคุยคุยแก
อะไรวะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
ผมผมไม่เห็นเลย
ตาม มานี่แหละ
เสียว <laughs> เสียวไอ้เหี้ย
โอ้เสียวรุตูด
ไอ้เหี้ย กูไม่เคยโดนเทเลทับบี้ตามมัน
โอ้ยมือเย็นเลยเหงื่อมือออกเต็มเลย
เหงื่อออกเต็มมือเลยกู
กูแห้งตัวเนี่ย
เย็ดเป็ด ปกติกูเป็นคนไม่ค่อยกลัวผีนะแต่เจอกูก็กรี๊ดวิ่งคนแรกนะฮะ
กลัวเด็ก โอ้กี้ก้นหนวกหูเว้ยอ่ะกี้เหมือนแมวโดนเหยียบหางอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดเลยวะกูปิดเสียงไว้เปล่าวะ
แม่มาดูเถอะ
เออมันเปลี่ยนเสียงแล้วอ่ะ
ไม่ไม่นะแต่กูก็ได้ยินเสียงเดินอ่ะโอ้ยเย็ดเป็ด
เออ ต้อง ต้องวิ่งเข้าไป
มันต้องได้มันต้องเจอหน้ามันก่อนเว้ยมันถึงจะได้ยินเสียงอ่ะ
ไปใกล้
ต้องใกล้กันมา
ๆต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆ
กูก็เจอแล้วนะหลายครั้งแล้วด้วยเนี่ย
แต่เอ๋ละกรี๊ดแหละ
เฮ้ยเจอแล้วชามข้าวหมาอันที่สามเอ้ยอันที่สี่เก็บ
เจมส์เจมส์ไอ้เจมส์เหรอไอ้เจมส์
เฮ้ยโคได้เสียแล้วได้เสียแล้ว
ที่
อุ้ยเย็ดเย็ดเย็ดสีเหลืองก็มาเหรอ
ตูดลุกเลย
แม่งเทเลทับบี้พวกนี้แม่งตายห่าตายโหงกันหมดแล้วเหลือเฉพาะพวกเราสี่ตัว
เฮ้ยใครอ่ะลองกระโดดดิกระโดดดิใครอ่ะ
เรา
อ้าวเฮียมึงเจอกันแล้วเหรอกูหนีมาทางทางไหนวะเนี่ย
กระโดด เฮ้ยใครอยู่ข้างหลังกูหันมาก่อนหันมาทุกคนเลยหันหลังมา
เฮ้ย
นี่ไง
ไหนวะ
วะ
ใครใคร
โอ้
ลองกระโดดดิใครอ่ะ
กูไม่รู้กูกระโดดอยู่
จะ
เฮ้ยเห็นกูกระโดดเปล่าใครเห็นกูกระโดดบ้าง
ไม่เห็นเลย
พี่เห็นพี่เห็นพี่เห็นตามมาตาม
ไม่เห็นอะ
โอ้ย
มา
โอเค
เหี้ยเจอพี่หยกไอ้เหี้ยคุย
ปะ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 
เอ๊ะเราวิ่งกลับมาทางเดิมเว้ยเฮ้ยบิว
ไอ้เหี้ยเจอพี่หยกอีกแล้ว ไอ้เหี้ยกลับมาทางเดิมเหี้ยมีป้ายบอก
เจอไอ้เจมส์เจอเจมส์
ไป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 
ทาง
เราต้องสู่ความเวิ้งว้างนะครับวิ่งไปเรื่อยๆ
แล้วต้องถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายรูปป้ายบอกทางไว้ก่อนแปะ
มึงจะไปไหนต่อเจม
และเจถ่ายรูปกูไม่บอก
เดินเดินไปหาเทเลทับบี้แล้วพูดว่า
ด้วย
เยอรมัน
มึงทำงี้กูยืนขึ้นเลยเนี่ย อยู่ไหนวะ
นะเรา
เออ
เฮ้ยผมเจอใครผูกคอตายอยู่อะ
ตามเข้า
เฮียเจมส์กูไม่ไปเจมส์
เฮ้ย
เทเลทับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหน ไหน
แตกกันหมดอะจังหวะเนี้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไก่อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ไปกับมึงอะ
ไอ้ไก่ใจดีสู้เสือเว้ยไก่ไปแล้ว
เฮ้ยพี่หยกหาบ้านเทเลทับบี้ปะ
กูไปแล้ว
อยู่อันที่ห้าเว้ยเร็วๆเก็บอีกห้าอันอีกห้าอัน
เฮ้ยได้ห้าแล้วห้าแล้ว
เฮียคนตุนลุก
ไอ้เหี้ยใครผูกคอตายไวะไอ้สัส
ไอสัตว์ไอตัวแดงไอตัวแดงผูกคอตายตัวแดง
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะอัพระดับเรื่อยๆนะ
เหรอไอ้เหี้ย
เรา แค่ตอนนี้ไป
เสียวรูตูดชิบหาย
เชี่ยวแม่งหลอนนี่หว่า
เฮ้ยพี่หยกไปนะไปทางด้านขวาหน่อยขวาขวาขวา
เฮ้ย อะไรแวบ
อ้าวกูต้องมา
เฮ้ยไหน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 
ๆไอเจมส์ลองดูหน้าไอตัวม่วงที่ไล่เราหน้าเหมือนอาเบะยิ่งหายอ่ะ
ไงเจอทางแล้วเจอทางแล้ว
ไอ้เหี้ยดูดูดูที่ไอคอนเข้าเกมครับผม
เฮ้ยเจอทางแล้วเหมือนกัน
เป็ด
เฮ้ยเจอเจอเจอพี่หยก
นี่ไง
เลี้ยวขวาไปเจออันที่หกแล้ว
เฮ้ย ไม้ใหญ่แล้ว
นี่ไงเราไปบ้านเทเลทับบี้พี่นำทางนี่อันที่สี่ของพวกเราเว้ย
โอเค เฮ้ยทำไมเราได้แค่อันที่สี่เองอะ
เจมส์ เจมส์มึงจะไปไหนเนี่ยเจมส์
กูได้ห้าแล้วอะครับผม
กำลังอันนี้อยู่
เจมส์จะไปไหนเนี่ยเจมส์
หืม
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อย
ไอ้เหี้ยมา
ว้ายมาแล้ว
ๆเฮ้ย
พวกนั้นเจอบ่อยจังวะ
แม่ง
ตามกูกว่า
แม่งไม่ตามกูเลยอะ
ไอ้เหี้ยแม่งตามหัวหน้าห้องไอ้เหี้ย
ทำไมพวกนั้นเจอบ่อย
เฮียเป็ด
กูไม่น่าตามหัวห้องมาเลยสัตว์
มาอยู่กับกูบิวรับรอง
เนี่ยมึงยังตามกูมาอีกเหรอ
พี่โอหันไปข้างหลังดิ
เฮ้ย ไอเจมส์รอกูแป๊บนึงเอาไอเจมส์ไปไหน
เดี๋ยวมันข้างหลัง
เฮ้ยกูอยู่นี่
หาเจอแต่เลนเดอร์บี้อ่ะ
ไหน
กระโดดอยู่กระโดดอยู่เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
วะ
บ้านมันก่อนไปบ้านมันก่อน
เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมึงปะเนี่ย
หาบ้านเทเลปี้แล้ว
เออ
ไปไปไป
แล้วอยู่รอกันก่อนเลย
เฮ้ยบ้านเทเลบี้ไปทางไหนอะคุณ
ไม่รู้ว่าออกทะเลมาแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ
กูไม่เจอทะเลเลยเนี่ย
ไปด้านซ้ายอ่ะ
ผมมีข่าวร้ายจะบอกครับ
ครับ
ไม่
ผมใส่หูฟังครับ
อ่ะ
ใครใครใส่หูฟังครับ
ผมก็ใส่ครับ
ผมครับ
ผมก็ใส่ครับผมโอ้
แล้วทำไมกูต้องเดินกลับ
หนวกหูมากเลยครับเวลามันกรี๊ดที
เฮ้ยตะกี้กูเจอเอ้ยเจอ Slender Man แวบๆว่ะ
ถ้าเกิดกรีดทีนี่กูคนตูดลุกนะฮะไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ม่วงไอ้เหี้ย
ไอเจมส์เหงื่อมือออกเต็มเลย
ติด
เฮ้ยที่เขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเราเดินไปหา
โอ้ย
Slender Man กันดีกว่าปะ
เอ้ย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 
เชี่ย
เอ้ยงั้นละงั้นเราเดินไปตรงที่ผูกคอตายกันปะ
ไอเจมส์หยุดก่อนแป๊บนึงเจมส์ เจมส์เจมส์หยุดก่อนแป๊บนึงเจมส์
ไกล หืม
ขอเช็ดเหงื่อมือก่อน
กูกูก็เต็มมือเลยนะเฮ้ยเปียกโชกเลย
เมาส์ เมาส์แม่งลื่น
ครับเราเดินไปเรื่อยๆครับสู่ความเมืองว้างครับ อุ้ยเย็ดเป็ด
เฮ้ย
อู้ what the fuck อะ
ฟังไม่ไม่หมดเลยครับผม
อะไรเนี่ย
โอ้ย
ใครใครที่เจอ
เฮ้ยทะเล
ขี้แทบหลุดเอ้ยผมเจอทะเลมีใครนอนตายอยู่ด้วย
เออนั่นแหละนั่นแหละเก็บด้วย
เฮ้ยเจมส์ยืนรอตรงนั้นเจมส์ยืนรอตรงนั้นเดี๋ยวกูไปหา
เฮ้ย เชี่ยแม่งขนตูดลุกเลยโอ้โหหน้าตาเหมือนอาเบะมาก
เฮ้ย ชามชามหกแล้วหกแล้วหกแล้ว
เฮ้ยเจมส์ยืน
อะไรวะมันไม่
เจมส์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 
ไปหา
กันอยู่เลย
เฮ้ยอยู่ไหนอะผมผมผมโดด
เฮ้ยกูเจอมึงแล้วมา
เย้เจอบ้านเทเลทับบี้แล้วเย
เฮ้ยเจอเฮ้ย้ พี่หยกอยู่เอ้ยมึงเห็นกูเปล่า
ไม่เห็นเอ้ยเออเห็นเห็นเห็นโดดโดดโดดอะ
กูเนี่ยกูเนี่ย ตามกูมาตาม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 มา
ไปเลยไปเลยวิ่งไปวิ่งไป
แปะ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 
อันที่ห้าแล้วเว้ย
เฮ้ยใครเก็บอันนึงวะ
พี่พี่พี่บ้านเทเลทับบี้มีอยู่อันนึง
พี่โยกพี่โยก กูได้หกอันแล้วอะ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอย่าหยุด
เฮ้ยวิ่งเดี๋ยวมันเหนื่อยมะมันเหนื่อยป่ะเนี่ย
มีเหนื่อย
มันไม่มี
ไม่เหนื่อยไม่
มีเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยไม่เหมือน Battlefield
อ้างอิงอ้างอิงเดี๋ยว
มีมีเหนื่อยใช่ป่ะ
เฮ้ยพี่หยกตรงไปเรื่อยๆแล้วเลี้ยวขวาให้เอาบ้านไทยเรือปี้อ่ะ
เดี๋ยวนี้
เอ้ยเอ้ย what the fuck
ใครเจอโอ้ยเฮีย
ไอ้กรี๊ดใส่กูเลยสัตว์
ชาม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 โอสถานนท์เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันโอเค
อยู่นี่อยู่นี่
วันนี้เราวันนี้เรา
ไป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 
เฮ้ยหายไปไหนคนนึง
ไหนบ้าน
อยู่กันครบสามคนไอ้บ้า
อยู่กันครบทุกคน
เฮ้ยอย่ามีเกินนะเว้ยมีเกินแล้วเพ่นเลยนะเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกินเลยเมื่อกี้เกินเลยเกินเลย
เฮ้ย เกินเลยเกินเลย
มานี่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 ตามมาตามมา
โอเคครับ
เฮ้ยไปหาที่กว้างอ่ะเอ้ยตรงไหนวะบ้านเทเลปี้
ลุกเลยอ่ะ
ไหนวะ
เฮียหมอกแม่งเยอะเกินว่ะมองไม่เห็น
เฮ้ยหยุดเดินกันก่อนหยุดเดินกันก่อน หยุดเดินกันก่อน
หยุดเดินมันก็ตามรอยตูดกูสิครับ
เช็ดมืออยู่เนี่ยก็มือ
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
หัวลุก
เหงื่อเต็มมือเบย
กูไม่มีเหงื่อเลยวะ
มือเย็นหมดเลยอะ
ไอ้เหี้ยไอ้คนเล่นมาแล้วอยู่ไหนวะบ้านเทเลทับบี้เหี้ยไม่เห็นมี
มือเย็นหมดเลยอะ
โอ้ยกูเล่นครั้งแรกนี่กูฮาเฮียเนอย่างเดียวเลยเนี่ยหัวเราะน้ำตาไหลอะท้องแข็งอะ
เลย
เจเนกิ
นี่แม่งกรี๊ดอะ
เฮ้ยเฮียบ้านเฮเลปี้อยู่ไหนวะกูจำได้ว่าเดินมาแล้ว
เอาชิบหายหลงแล้วมึง
เป็นอ้ายเจอมันอีกแล้ว
ไหนไหน
แต่ว่า
กู
ไหนไหน
ทำไมพี่หยกเจออยู่คนเดียววะ
บอกแล้วเฮียแม่งตามหัวห้องเราอย่าตามเราอย่าตามพี่หยกดีที่สุด
เออ เราอยู่กับเอ้ย
เดี๋ยวเก็บไว้นั่งตรงนี้เก็บไป
ชามชามโอสถานนท์
เฮ้ย นี
เก็บ
่
นี่อันที่แปดแล้ว
เฮ้ยเก็บบ้าน อีกอันนึงบ้านเทเลทับบี้อันนึง
อะไรเนี่ย
ตามมาตามกูมา
อยู่ไหนอะเฮ้ยอย่าทิ้งกูไว้คนเดียวดิ
เนี่ยอยู่เนี่ยห
อุ้ยัอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นหลังมาดิ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
แต่เทเลทับบี้วิ่งตามนี่หว่าหยองว่ะ
ขี้แทบหลุดเมื่อกี้
เชื่อกูเหอะ
โอ้มึงยังไงตาม
กูว่าเทเลปี้แม่งตามพี่หยกมาตลอดเลยเฮียแม่งแค้นกับพี่หยกเฮีย
จริง มันตามพี่หยกครับผมมันตามหัวห้อง
ทำไมมันตามหัวห้องอย่างเดียวอ่ะ
กูก็สบายกันอะ
โอ้ไม่สม ไม่สมจริงเลยอ่ะ
เออ
มันไม่ได้ตามหัวห้องหรอกมันตามทุกคนที่เก็บแหละ
อุ้ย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 เฮ้ยบิวรอด้วยเฮ้ยมึงจะรีบไปไหนวะ
เฮ้ย ตามอุ้ย ไอ้บิ
รีบ
กูหาบ้านเทเลปี้ไม่เจอ
วเร็ว
เออไม่เจอแล้วเป็นไงอะ
ๆจะหาแมว
กูจำได้ว่าเดินมาสุ่มแมปแล้วเราก็เดินตรงมาเรื่อยๆไม่หรอพี่หยกว่าตอนนั้นอะ
รู้อ่ะ
กูตามตามเฮียคนถือไฟฉายเนี่ยมันก็ถือกันทุกคนเนี่ย
ไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว
ยืนยืนยืน
ไม่เห็นไอ้ตัวม่วงเลย
ไม่เห็นมีเลยอะ
อยากเห็นปะล่ะ
อยากเห็นปะล่ะ
ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาใจเย็น
ไม่อยาก อยาก มาอยาก
ว้ายมันอีกแล้ว
ใจเย็น
แม่งเอ้ยอะไรกันหนาวะเนี่ย
อะไรวะ
แม่งแค้นพี่หยกไอ้เหี้ยตามพี่หยกมาตลอดเลย
ตาเอ๋กับมัน
เอาเฮ้ย
ปิ๊บ
อุ้ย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 ใจเย็น
เฮ้ย
มาเป็นช่วงๆ
ใจเย็นใจเย็นอุ้ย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 ไม่ไม่ไม่ช่วงแล้วมันหลิ่นหุ้ยแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหี้ย ทำไมมาบ่อยวะ
อยู่ใกล้ใครที่สุดกันมา
เร็วเร็วรีบวิ่งแล้วรีบวิ่งแล้วน่ากลัวชิบหายเลย
นี่กูอยู่กับสามคนมีใครนะเนี่ย
มีกูมีมึงมีกู
มีเขาด้วย
เอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
สรุปมันมีใครบ้างวะมีมึงมีกูมี
ไอ้เหี้ย กดตูดเต็มลุกกี้อะ
เหงื่อมือออกเต็มอ่ะโหดูท่าวิ่งวิ่งกระตุก
โอ้ยเหี้ยแม่งอัดอัดอัดกี่นาทีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อัด
เจมึง
แม่ง
ไปเถอะ
ไปตัดออกอะช่วงไหนไม่สำคัญอะตัดออกให้หมดเลยไอ้เหี้ย
เสียวก็อัดตูดอีกไอ้เหี้ย
เดินไปเดินไป
เออหา
เอ้ยมึง
เดินไป
กูไปทะเลแล้วบิว
รีบดิ
ไอ้เหี้ยอย่างอย่างอากูเลยเอ้ยพี่หยกอยู่ทะเลฮะ
อยู่ตรงศพมันเนี่ยเร็ว
ไปไป
เฮ้ยพี่หยกเฮ้ยเราไปหาพี่หยกปะ
เอาไปทะเล
บิวนำบิวนำ
เฮ้ยอย่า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 
พี่เราจะได้แบบเสียวๆไงตามมาตามมาตามมา
อ๋ออ๋อจะได้
เร็วดิ
จำได้ทะเลอยู่ทางไหนอะ
มีฉากเสียวใช่ไหม
ทำไมขามันขยับอยู่ตลอดเวลาวะ
เอาอัน moonwalk ไง
ๆอ้าวตัดพระเอกมันแล้วถอยก่อนละ
พี่หยกเดินวนไปวนมาอยู่ทะเลตรงทะเลเดี๋ยวผมไปหา
moonwalk
เกมนี้นี่ภาพสวยยิ่งกว่าเคาน์เตอร์อีกนะครับ
ความสวยกว่า Slender Man ด้วย
เฮ้ยเหี้ยกูอยู่ตรง
โอ้
เฮ้ย
อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
ส้นตีน น้ำยังไงปลามาอีกวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมเราวนกลับมาที่เดิมวะ
อ๋อสงสัยเป็นป่าป่าลึกลับครับเดินแล้ววนกลับมาที่เดิม
ไม่
ป่ามัน
โอ้ย
เข้าใจนะเว้ยแต่รีบๆมาหน่อยจะตายแล้ว
เป็นทาง ไหนพี่หยกจะตายยังไงเนี่ย
เฮ้ยมึงทำไมเกมนี้มันกระโดดไม่เท่ากับเร็วเหมือน Minecraft เลยวะ
กระโดดไหมครับมันกระโดดเท่ากับรถเร็วไหมเหรอ
อืมแต่อันนี้มันกระโดดเท่ากับช้า
กระโดดแม่งอื่นมาก
โอ้
โอ้
ย
อย่าสู
เหี้ยทำไมกูหาทะเลไม่เจออะอย่าบอก
เดี๋ยว
ชิบ
กูวนเป็นวงกลมไอ้เหี้ย
เออแหละเอ้ยก็มึงจะเดินเลี้ยวทำไมอ่ะมึงก็เดินตรงๆไปเลยเดี๋ยวก็เจอ
แล้วมึง
แม่งกูกำลังไปกินมาม่า
เออรีบ ว่า
เอ้ยมึงก็รอกูกันด้วยดิครับ
เฮ้ย รอด้วย เอ้ามาหยุด
อืมเจอแล้วเจอแล้วอ่ะไป ต่อแตะต่อแตะ
เจอหรือยัง
ไปไปเล่นน้ำได้เลยกันดำน้ำ
ไปอยู่ตรงทะเลละพี่หยก ไอ้เหี้ยแม่งบัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเห็นตัวเหี้ยอะไรวิ่งอยู่อ่ะ
เฮ้ยเห็นใครสองคนวิ่ง
พี่หยกไง
กูสองตัวนี่แหละเร็ว
ไล่กัน
ไปพี่หยก
เห็นใครสองคนวิ่งไล่
ไปเดินไปหาแล้วเดินไปหาแล้วเดินไปหาแล้ว
เย็ดเป็ด
เฮ้ย
อุ้ย
เนี่ยพี่หยกเจอมาละเจอแล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
มาหาแล้วเนี่ยมาหาแล้ว
โอ้ โอ้
เดี๋ยวมาแป๊บแม่โทรมา
โอ้แฟบเลยแฟบเลยแฟบเลย
ๆตามตามตามพี่มาตามพี่มา
อยู่ไหนอะพี่หยกอะพี่หยกคนไหนอะ
โนเนี่ย
อุ้ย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 
เฮ้ย
คนที่เทเลทับขี้ตามอยู่วะ
มีอะไร
เออนี่แหละนี่แหละ
ไอ้เจมึงอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่
ไหนอะ
แม่มีอะไร
ข้างทะเลเนี่ย
กูกูกระโดดอยู่
อ้าวกูก็กระโดดอ้าวพี่หยกโดนไล่
กำลัง
ไอ้เหี้ยแล้วเราคาดอุ้ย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 
เฮ้ย
แม่แค่นี้แหละสัญญาณไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยบิว
มันไม่มีสัญญาณเลยพี่ไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงแม่เลย
มึงมึงไม่เล่นแล้วใช่ปะบิวอุ้ยอุ้ย
ฮัลโหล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 
อุ้ย อุ้ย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 กรีดทีขนตุดลุกอู้
ใครโดนนะใครโดนแม่
เลย
เออมีคนนึงเทเลทับปี้ตามไปว่ะ
พี่หยก
พี่หยก
<laughs> เอ๊ะกูอยู่คนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวไปรับที่ทะเลอะ
ไปรอที่ทะเลเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
ผมอยู่ทะเลครับ
เจอแล้วเจอแล้วพี่หยกผมมาอยู่กับพี่หยกแล้ว
พี่หยก พี่หยกพี่หยกไม่ต้องไปต้อง
เฮ้ยเรามาวิ่งหนีมาด้วยกันดีกว่ามา
ไปเจมไปด้วยกันเจม
อุ้ยอุ้ย
เราไปด้วยกัน
เฮ้ยพี่หยก
มามาตามมา
เอง
แม่งเดินมาน่ารักว่ะ สีม่วง
ไม่ท่าเดิน
แล้วมืออยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยแล้วเฮลเป็ดวิเชม
อ่ะจอยพี่หยกเป็นเปล่า
จอยเน็ตเกม
ใครมาจอยวะ
จอยอะ
เรามาจอย
ห่วยเฮียติดต้นไม้
อ๋อตอนนี้ผมอยู่ตรงศพครับใครก็ได้มาทิ้งโอ้น่ากลัวสัตว์อะ
เฮ้ยกูกำลังตามมากำลัง
ไปฮะกำลังไปฮะกำลังวิ่งไปกำลังไปโอ้
กระโดดกระโดดเหยียบ
อุ้ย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 
ยเฮ้ย นี่ไงเนี่ยพี่มาแล้วพี่มาแล้วพระเอกของเกมมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีลงอากาศ
โอเคครับไปครับไปครับไปครับ
ตามมาตามมาตามมา
แล้วใครตามมาแล้วใครตามมา
เราใครตามมาวะได้อีก
ยังไม่น่าเกมมา
โอ้
อุ้ย
ย มันมาแล้ว
เย้
หื
นี่รีบไปเจอเล่นตอนคืนใช่ปะ
เฮ้ยมันมาแล้วมัน
ตอนกลางวันครับ
ตอนเช้าครับตอนเช้าครับ
มาแล้วมันมาแล้ว
มันมันท่องเต็มแล้วครับไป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 
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้เจมส์ข้างหลังอะ
อื้อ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 ขดตูดลุก
เออ
เอ้าเอออันที่หกละ
ใครมาวิ่งติดต้นไม้
เฮ้ยหกเก็บตรงไหนวะ
ไหนอะไหนอะอยู่ไหนกันอะอยู่ไหนกันอะ
เฮ้ยโยดี
ตามมาตามมา
ไหนวะพี่โออยู่ไหนวะ
มันไม่ตามกูมันตามพี่หยกอ่ะ ไอ้เหี้ยเดินไปชนมันมันไม่ตามกูมันตามพี่หยกอย่างเดียวเลยอ่ะ
บ๊ายบายพี่หยกโชคดี
อันนี้ใครวะเนี่ย
เหี้ย
อู
ตายเลย้ตาย
ไอ้หนีหนีพี่หยก
เหี้ย
อู้
ตาย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
แล้ว
เอา
โคตรเลย
มีตัวหนังสือสีแดงขึ้นมา
ตาย
ตายโอเคครับตัวแล้วก็ได้ตายไปแล้วคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเรื่องนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมเย่
เฮ้ยพี่หยกเราเล่นตอนเย็นกันต่อ
อ่า เล่นทีขี้จะหลุด